หลงฟาดเรียบ channel นะครับ วันนี้ไม่มีคลิปรถเกี่ยวนะครับ รถตีเลนก็ไม่มีนะครับ ไม่มีคลิปเกี่ยวกับเครื่องจักรการเกษตรนะครับ เพราะว่าทางบ้านผมนี่ ข้าวนะครับ ข้าวเพิ่งจะหว่านเสร็จไปนะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ อีกประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่าก็น่าจะเริ่มเกี่ยวนะครับ ชุดนี้น่าทำพร้อมกันหมดเลย ชุดนี้จะเป็นชุดหน้าน้ำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้น้ำจะเยอะหรือเปล่า ไม่เหมือนปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วน้ำมาเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะมาเยอะหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันมานะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาถ่ายคลิปรถเกี่ยวนะครับ พอดีวันนี้มาเป็นวันหยุด หยุดยาวนะครับ 2-3 วันก็เลยออกมาทำคลิป ไม่ว่ามาไม่ใช่ทำคลิปแล้วครับ ออกมาเที่ยวเล่นๆนะครับ แล้วก็เอาบรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศสดชื่นสดชื่นมาฝากFC คนที่ติดตามนะครับ ผมก็วันนี้ก็เอาเบ็ด พวกเบ็ดฝรั่ง พวกเบ็ดไทยมาครับ เอามาเหมือนกับแคมปิ้งนะครับ มาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนแล้วก็มาตี เผื่อจะมีฟลุกได้ปลาอะไรไปทำกับข้าวกินด้วยนะครับ จริงๆผมว่าจะทำคลิปกลางคืนนะครับ ออกมาตีออกมาปักเบ็ดนะครับ ผมมีเบ็ดไทยด้วย ก็จะออกมาเหมือนตั้งแคมป์นะครับ พอดีมันข้าวมันเพิ่งจะได้เดือนเดียวบางเจ้าเขาก็มีเครื่องวิทน้ำนะครับ เครื่องตั้งวิทน้ำกลางคืนเนี่ยเราไม่อยากจะมา กลัวเขาว่าจะหาเป็นโจรเป็นอะไรมาลักเครื่องเขานะก็เลยไม่อยากจะมาเดี๋ยวรอให้ข้าวมันเป็นมะพึงหรือข้าวเหลืองๆเริ่มเหลืองๆนะครับ ผมจะออกมาทำคลิปมาแคมปิ้งนะครับ มาดักหนูนะครับ ตกปลากลางคืนนะครับ ให้ดูกันนะครับ ก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับ เพราะถ้าอยู่กะกลางวันเนี่ยกลางคืนก็สามารถออกมาทำคลิปได้ ครับได้ยินเสียงรถไถรถตีเลนก็มีบ้างครับ รถไถเป็นรถไถแดงนะครับ ข้าวมันก็พร้อมกันเลยนะครับ ไปเดี๋ยวดูอุปกรณ์ วันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เอามาทำคลิปกัน แล้วก็วันนี้จะได้ของกินหรือเปล่า <laughs> ห่อข้าวมาด้วยครับ เอาข้าวกับน้ำจิ้มมาเลย ก็อุปกรณ์ก็หลังรถเลยไปเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์ก็อยู่ในรถเลยนะครับ รถก็ไม่ได้ล้างเลยนะครับ หน้าฝนนี่ครับ เบ็ดหลังนะครับ แล้วก็เก้าอี้ อันนี้ชุดไฟนะครับ เตรียมตั้งแคมป์กลางคืนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตั้งเมื่อไหร่นะ นี่นะครับ ไฟฉายนะครับ ไว้ส่องกบส่องเขียดนะฮะไว้ทำเหยื่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับข้างใน นอกก็จะมี นี่ครับ เตาแก๊สมาเป็นแก๊สเป็นอาชีพเก่าครับ ออกจากรถเกี่ยวรอบนั้นก็มาย่างหมูขายนะครับนี่เป็นเตาแก๊สย่างหมู วันนี้ก็อาจจะได้ไม่ได้ปลาก็ได้หอยนะครับอาจ เอามาปิ้งกินนะครับ ประทังชีวิต <laughs> ก็น้ำดื่มนะครับน้ำแข็ง เขียงมีครบครับเครื่องปรุง มีดอะไรอยู่ในนี้หมดเลยครับข้าว เนี่ยครับเบ็ดไทย เบ็ดไทยนี่เตรียมไว้ ตั้งแคมป์กลางคืนนะครับ ตอนนี้น้ำ ทุ่ง ปลายังไม่โตนะครับปลายังไม่เยอะเพราะว่านะเป็นน้ำใหม่อยู่ ข้าวก็ยังเล็กอยู่นะครับปลา ไม่น่าจะมีเยอะนะเอาไว้ช่วงข้าวเป็นพะพึงนะครับน่าจะเยอะอยู่ นี่ครับ ถังแก๊สนิดๆนะครับ อุปกรณ์พร้อมนะครับแต่ไม่รู้ว่านี้วันนี้จะได้ของกินหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ สดชื่นมากครับลมพัดเย็น ถ้าร้อนจะจัดถ้าแดดร้อนจะจัดวันนี้ก็จะหาร่มไม้นะครับนั่งแล้วก็นอนพักนะครับสูดอากาศสูดโอโซน แล้วก็ตีปลา นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา ไปดูกันวันนี้ว่าจะได้อะไรบ้าง นี่นะครับ เจอแล้วครับหมายแต่ไม่รู้ว่าตีจะกินหรือเปล่านะ อากาศค่อนข้างร้อนด้วย คลองนี้ก็มีชะโดเยอะนะครับ ชะโดแล้วก็ปลากายนะครับปลาแรดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีดูอากาศร้อนนะครับ เงียบกริบ เงียบกริบครับเงียบ ว่า น้ำมันร้อนด้วยครับผมว่าน้ำมันร้อนเลยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะอันนี้มันเหยื่อปลอมอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองใส่เหยื่อสดดูนะครับ ใส่เหยื่อสดแล้วก็ ให้มันดิ่งลงน้ำเลย นี่นะครับผมเปลี่ยนเหยื่อเป็น ตับไก่นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะ ปลากายขึ้นตัวเบลเลอร์เลย ผมไม่รู้ว่าตับไก่มันจะกินหรือเปล่าผมก็ไม่เคยนะผมก็เอานี่มาแปลงครับของเหยื่อปลอมผมตัดเหยื่อปลอมออก ตัดเหยื่อปลอมออกแล้วก็ไก่เสียบแทน <laughs> ลงทุนเลยแต่ผมไม่รู้ว่าปลากายมันจะกินหรือเปล่า ผมก็มือสมัครเล่นนะครับลองดู ตับมันนิ่มครับ เหวี่ยงไปไม่ถึงน้ำเลยหลุดแล้ว เดี๋ยวไปเอาเนื้อไก่ดีกว่าตับนี่เหวี่ยงไม่ได้เคลี้ยงไม่ได้เลย นี่ครับ ไก่ ถ้าไม่ได้ปลาก็ย่างตับกับไก่กินเลยครับ ยังไม่กินข้าวเลยคนหิวข้าวเลย รอครับรอ ปลาแม่งขึ้นโคตรดีเลยอะแต่ปลาไม่กินเหยื่อ ปลากายนี้ผมว่าน่าจะมีตัวหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า2 โลนะ ปลาแม่งเขี้ยว ไม่ได้ผลครับ เหยื่อปลอมเหยื่อสด ไม่ยอมกัดเลยนะครับ ตีเกือบโดนหัวมันอะเผลอตีโดนหัวมันด้วยซ้ำอะมันยังไม่กัดเลยอะโอ้โหปลาแม่งโคตรเขี้ยวเลยดูขึ้นเลยครับ ใครมีฝีมือก็มาเอาเลยนะครับคลองเนี้ยปลาเยอะ เมื่อกี้ผมเห็นมีอยู่คนนึงนะครับ เอาอาหารเม็ดมาล่อ แล้วก็มีหน้าไม้มายิงนะครับ มันต้องแบบนั้นนะครับ ได้แน่ๆถ้าเห็นตัวนะโอ้ยอมรับปลาแม่งเขี้ยวจริงๆขึ้น ไปครับ เดี๋ยวไปหาไม้อื่นกันต่อ นี่ดูขึ้นนี่โอ้ขึ้นแบบ ไปไปไปมันไม่กัดหรอครับ ก็สรุปก็ไม่ได้ปลานะครับมีตัวแต่ปลาไม่กัดเลย ตอนนี้ก็ประมาณ5-6 โมงแล้วมั้งหิวข้าวครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ครับ ลงไปงมหอยนะครับ เนี่ยหอยขวานนะครับ หอยขวานหรือว่าหอยเชลล์น้ำจืดนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ครับ เหยื่อปลาเอาย่างแดกแม่งเลย หิวข้าวนะครับที่อยู่คลองชลประทานนะครับแถวๆนี้แต่กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวย่างแป๊บนึงครับนี่อุปกรณ์ไว้แคมปิ้งขอเวลาย่างแป๊บนึงนะครับ จุดไฟก่อน ครับย่างเลย มีหอยขมนี่ครับ หอยจุ๊บย่างแมงเลย ตับ เนื้อ โอ้ยร้อน โอ้ยที่คีบไม่ได้เอามาด้วย ไม่นานนะครับ น่าจะสุกแป๊บหนึ่ง ไฟมันค่อนข้างจะแรงไฟแก๊สสะดวกสบายครับนี่แหละอุปกรณ์แคมปิ้งของผม เดี๋ยว หน้าเกี่ยวข้าวครับ เจอกันชุดนี้ ตู้เย็น เบ็ดพี่พร้อม รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวได้ฟาดแน่นอน กลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มหอมแล้ว ตับไก่ก็จะนานสุกหน่อยนะครับ หอยก็ปากเริ่มอ้าแล้ว นี่ครับคลองชลประทาน หอยเยอะนะครับ แต่ว่าน้ำมันลึกอะ ฝังอยู่ในดินนะครับ ใช้นิ้วขุดเจ็บนิ้วหมดเลย ถ้าน้ำลดนี่น่า มาหากินได้เลยนะครับ หอยพวกหอยจุ๊บหอยขมนะครับ หอยขวานหรือหอยกาบเนี่ยครับ ครับบรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้วนะครับ หิวข้าวก็หิว มาครับสุกแล้วนะครับ น้ำจิ้มแจ่วเตรียมมาจากบ้านนะครับ เตรียมตั้งแต่เช้าแล้วข้าวก็ห่อมา สรุปไม่ได้ปลานะครับได้หอย แล้วก็เหยื่อปลาที่เอามาตีปลานะครับไก่แล้วก็ตับ หอยขวานนะครับ หอยพวกนี้ทรายเยอะๆหน่อยนะครับ ต้องดูทรายดีๆ ร้อนเลย จริงๆมันต้องย่างแห้งกว่านี้นะครับ ฟาดเลยครับ ยอด เนื้อไก่เอามาตกปลา หอยจุ๊บครับ หรือหอยขม โคตรอร่อยเลย หิวครับ <laughs> ตับเอามาล่อปลา ฟาด จริงต้องย่างแห้งกว่านี้นะหอย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีคลิปอะไรให้ดูบ้างนะครับวันนี้ก็เอาแบบนี้ก่อนบ้านๆไปก่อนนะครับ เพราะว่า เครื่องจักรการเกษตรนี่ยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยว ยังไม่ถึงฤดูเกี่ยว ยังไม่ถึงฤดูทำนะครับทำมาแล้วครับ ถึงฤดูทำแต่มันเลยมาแล้ว ก็รอเวลาเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ ก็หาคลิป อื่นๆมาแทรกด้วยนะครับ เพื่ออรรถรสในการชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ หลงฟาดเรียบ channel บ๊ายบาย